สวัสดีครับ ผมสตีฟ แวน แอนเดล
ผมดั๊ก เดอโวส ปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เป็นเวลาร่วม 10 ปีแล้วที่นักธุรกิจแอมเวย์และพนักงานได้ให้ความช่วยเหลือเด็กในเรื่องการเรียนรู้ ความคิดและการเติบโต ผ่านโครงการ Amway One by One เพื่อเด็ก
20 พฤศจิกายนเป็นวันเด็กสากลของแอมเวย์ขอบคุณสำหรับการร่วมแรงร่วมใจของคุณ เราประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายในการให้ความช่วยเหลือเด็ก ทุ่มเทเวลาเป็นอาสาสมัครและสนับสนุนเงินทุน
โครงการนี้สร้างสรรค์เพื่อช่วยเหลือเด็กทั่วโลก และก็ประสบความสำเร็จเสมอมาเช่นเดียวกับเจตนารมณ์ที่คุณพ่อของเรานั้น เริ่มก่อตั้งธุรกิจนี้เมื่อ 54 ปีก่อน
สตีฟและผมภูมิใจและชื่นชมผลงานที่ทุกคนร่วมกันสร้างขึ้น
การฉลองครบรอบ 10 ปีเป็นเพียงการเริ่มต้นของงานอันยิ่งใหญ่ และโครงการ Amway One by One จะยังดำเนินต่อไปในอนาคต
ขอบคุณทุกคนสำหรับการร่วมมือและช่วยเหลือเด็กผ่านโครงการ One by One